พื้นที่ได้นะครับ
ไปนั่งรถไฟใช่ป่ะดูดิ
ขอความกรุณานิดนะลูกนะอย่าไปดึงจมูกอย่าไปดึง
แม่จะเอาทางเลยนะ
เอานะครับได้ครับ
ตัวเขานะครับ เดี๋ยวเสียหายขึ้นมานะครับอารับผิดชอบไม่ไหวนะครับ
ถอดก็ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนะดิ โอ
อย่าไปดึงนะครับอย่าไปดึงถ่ายรูปได้ลูกอย่าไปดึงอย่าไปต่อยอย่าไปทุบอย่าไปตีนะ
้แต่เอาขาขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวตกครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาให้ดูนะ
เด็กๆที่กันนะคะดูแลกันด้วยนะคะจับขอบที่นั่งไว้นะคะ
ครับ เดี๋ยวน้องเจ็บนะครับ ห้ามดึงนะครับ
จับขอบที่นั่งไว้นะ อย่านั่งโยกเยกนะคะ
ใช่ป่ะลูกไอ้นั่นรถไฟใช่ไหมลูก
อย่างนี้นะลูกนะ นู่นตรงนานะ
แม่จับคอมด้วย
จับขอบไปด้วยครับใช่แล้ว
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้
ไม่งั้นทำไมครับตกใช่ไหม
ถ่ายกับพี่ได้นะครับ
เฮ้ย เห็นเนอะ มีพี่คนขับด้วยนะ เห็นป่ะมีพี่คนขับรถไฟด้วยนะนี่นี่ ใช่ป่ะมีพี่คนขับรถไฟด้วยใช่ป่ะ วนยาวเลยนะดูนะ นะ ไปป่ะ ไปป่ะ พี่ทำไง พี่ทำมือไงเมื่อกี้ทำมือไงพี่ทำมือไงอย่างเงี้ยเหรอ ทำมือไงทำเหมือนว่าตำรวจเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ดินจะพาไปนั่งรถไฟชมใช่ไหม นั่งรอบๆเลยนะ
ทุกคนพร้อมไหมคะ
เอาไหมพร้อมยังพร้อมยัง แม่น้ำไหม ไม่เอาไม่เอาครับพอ
มาแล้วด้วย
มาแล้วแล้ว
โอเค
นะ
ทุกคน Are you ready?
Ready ไหม Yes
ไปไปขึ้นรถ
ต้องตอบเลยลูก ต้องตอบพี่นะไม่ตอบพี่พี่ไม่ให้ไปนะ Are you ready? Yes เสียงดังๆครับ พี่จะไปแล้วนะเดี๋ยวให้พี่ดูนะ โอ้ปูนปูนจริงๆแล้ว ไปว้าว รถไฟออกแล้ว ใช่ป่ะ รถไฟออกแล้ว ว้าว เห็นไหม โอ้ เห็นไหม ใช่ป่ะ
แล้วพาพอ นี้แล้วบ๊ายบาย
มีระบายสีด้วยนะวันนี้มีกิจกรรมวันเด็กครับ เดี๋ยวได้มีกิจกรรมวันเด็กเนาะ
นี่ไง
มีระบายสีด้วยนะ
ไปนะ นู่นนั่นเงินบ้านอ่ะ
ไอ้ดินพานั่งรถไฟครับ
มีดอกอะไรด้วย
ดอกเข็มครับ
มีดอกอะไรอ่ะ
ดอกเข็มครับเอามือเข้ามาใน ขวดนะครับ
แก้ว
นี่ ทำไมมีควันขโมงขึ้นมาด้วยอ่ะ รถไฟไอน้ำ
ไม่ใครอยู่บุหรี่อ่ะ มีของอ่ะ อ๋อควัน
ควันออกมาลูก
หายควันหายควัน ถ้าไม่อยู่
มีควันออกมาด้วยใช่ป่ะมาจากหน้ารถเนาะ
รถไฟฟ้าจะ
โอ้ ดูสิเฮ้ยข้างในมีเรือเป็ดด้วยนะ อยากให้ดู
ไหน ไม่เดินน้ำอ่ะ
อยากให้ดู ข้างในมีเรือเป็ดด้วยนะ ดูสิมีเรือเป็ดด้วย
เฮ้ย
มีเป็ดเรือคายักด้วยในโซนนี้มีโซนห้องพักนะครับ
ล่าสุด ส่วนถูกทำ ทำอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหล
ปิดแป๊กเลย
ปูนปูน เออ เออเออเออ ไปปูนปูน
แล้วก็ด่า
ว้าว
ลูกเงินไป ไป
อุ้ยมีจุดชมวิวด้วยนะจุดชมนานะ
แม่เรือด้วย
เลี้ยวแล้วอุ้ยดินมีสะพานขึ้นไปด้วยอะสะพานขึ้นไปไหนอ่ะ อ้าวมีสะพานขึ้นไปไหนอ่ะ ว้าว
ไฟอย่างนั้น แม่นี่
โอ้
ก็ลงมา
ดูสิ เหมือนยังสร้างไม่เสร็จนะครับน่าจะยังสร้างที่พักเพิ่มอยู่ฝั่งนี้ ปูนปูนใช่ป่ะ ค่ะ นี่ ดิน แพ้ป่ะใช่แพ้ไหม แพ้ไหมแพ้แพ้ แพ้ช่วยตอบดิ
มา
goat goat เนี่ย buffalo ป่ะ
ต้องมาลูก
ใช่ป่ะตอบดิ buffalo ใช่ไหมลูก buffalo ดิน chicken
ดีใช่ไหม
broiler and rabbit
เฮ้ย
ใช่ป่ะ rabbit <laughs> rabbit เหรอ
ไม่แกเคยเห็นป่ะที่มันเป็นควายแล้วก็
ปูนปูน
ดีจ้า
ปูนปูนอ่ะ
อีบักโก้
บ้านสวน nanthawan บางน้ำเปรี้ยวนะครับ
อีบักโก้ แล้วก็แปลว่า
แล้วพารถไฟชมใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ
หายไปแล้ว ไอ้บักโก้
มีอะไรด้วย
ไปมาควายหายควาย มัน เฮ้ยดูอีบักโก้สีบักโก้เต็มเลย
ไป let's go
บักโก้
โอ้ วิวิทำไมรถจอด อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทำไงดีอุ๊ยทำยังไงดี แย่แล้ว อุ้ยแย่แล้ว รถไฟไปไม่ไหว
ลื่นครับมันลื่น
<laughs> ล้อฟรี <laughs> ไอดินหนักเปล่า ไปแล้ว ไปแล้ว
โอเค
หนุกไหมครับดินหนุกไหมลูกเอาดิเพื่อนนะหนุกไหมลูก เอ้ย
โอเค
สนุกไหม เอ้ยไอดินชมโอ้อยู่ๆรถก็แรงขึ้นมา รถก็แรง ใช่ป่ะอยู่รถก็แรง สิรถแรงอยู่ก็แรงขึ้นมาเลย ระวังหนาม ระวังหนามลูกเดี๋ยวกระแทกเข้ามาข้างใน ว้าว โอ้ แล้ว เย้ รถไฟ งานวันเด็กครับเป็นงานวันเด็ก ข้างในมีเกมด้วยนะ มีบ้านบอลด้วย มีของเล่นแล้วก็มีสวนน้ำด้วยนะคะ อ๋อ มีสวนน้ำด้วยนะ ว้าว แล้ว
แบบปิวเลยเนี่ย
อะไรนะ
แบบปิวเลยอ่ะ
ปิวเลยเหรออุ้ย
แจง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 
ไอตินกำลังจะวนรอบแล้วนะคะครบแล้วนะ โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย
ให้ลูกมง
ฮะ ลอดอุโมงค์